อะไนา่นะไรดอบโดเว่ตุมุนโกควาลควายตากาโซตีรภากอดีโกว่าดอบุโดเว่ที่ทหาใหญ่เยี่ีเนวดาตากาโซและแมเนเจอร์ออนไลน์ตากาโซค่ะดตากาโซใครนี่ยบาษาฮีเลนติพุตโกพูก็กว่าตะกุกเนาะตุลาการติจ็ฟคนเนี่ยอ่อตากาซอใครเนี่มาทิเอาวิตาสูเอเวดาแมเนจเจอร์ออนไลน์เอาเวกุยเลาเวดาตากาซอคูดต่อเลยอยู่โกรธแต่เวดาเลยทวายเปิดสอนภาษารัสเซียให้เจ้าหน้าที่รัฐ criteria pro ร,ร,รับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เอเวนิมเวดาตะซอคู่ต่อเลยอยู่กรณ์หรือกว่านี้เจเวดาประโยชน์อปดูปะปรังลาอูและดึกเวกับกับปานนี้สู้ลูเวดาอปาบ้าหมู่บ้านตาที่พระเนี่ยหรือรัชยาอกลด,ดีต่อดอเทเวดารัชยามีเหตุข้อน,นี้อ๋อ ลอมิริบาเลปาตาคูเวดานิวเคลียร์นี้เอาเวก็กระตุตะกุตาเนาะก็ทุยดารัชยาโหลโดรัชยาบาบมุฮัมมัดติตะภะนี่หลอเอาเวนี่มีวดาตากะซอคู่โตเนาะไม่มีใจนี่หรือจะชมดาเลลอมิอะริยาบาลาตากะตุเวดาเลนิวเคลียร์ตะไคนี่คือประโยชน์ดอรัชยาเตะกอตาลเลพายีลี มีจันทร์นี่ๆอปตติลูสู้โลเวดาอปาบ้าหมู่บ้านดาติผ้าเลรัชยาครบบ้ามีคนได้และบ้ามาได้เลรัชยาครบแต่เลรัชยาเนี่ยที่ศรีกีษีเนี่ยนี่ว่าเรื่องนี้ว่าอาตมาเอกลีโครละเกชอบอ่ะอคูตะตะดอนิเดอร์เนาะดิฟเดอร์อเวดาเกเตียสะกุต้าดอปิโยป้าบ้าหมู่บ้านดาติผ้านากระเป้อเอาวันนี้ปิโยกับบ้าหลออตุเวติผ้าครบนี่หรอแต่ก็สอกุลอวดาเพติชีคุเยติโตกิกิเย เพลงวอกคขาคุนาิเฟอป์หนิเนี่ยหรอเออเอาเวนี่ยดูไม่ไวด้ตั้งริต้ตรวจคาระดมีเคมีเป็นเสืจีชมุสตนาปกบ้าป่าพูดท่อสาดรอกิปกบ้าทอดาปะกบ้าเหรียบรุอชูๆรอเนาดอเซอร์ต้คากิลุีตบานาเกออทเมลาแขมพอย่าชมุกสเลยคมเพีะคอย่าตัดตัวป่าเอร์กับกล้วยเลยจียูมีเกทรปาคนดยวกับมีเวลาโคตรขกับมีไวลาตั้งต้าบาผ่านดรตสต้าลาสเวทีพ โกหุเกลลัตตโรสซิโกเวดาปโยอะโปรเจกต์ตะคายิซิโกเนรตังซอกวยโดเวดาสุเมียเดเวดาตังดิตักโกเนเกนฮอตาลือลาโทตะชีลุยกอแพพุกิลิแพตตะชีลุยเยจีโจจีชีลุยอะเวดาตันนอกรีอะเวคัวนอโกเวดาเลอมุขมนตรีอะมีเวดาลูอูเมกโกนออะเวเจเวดา เพราะละศีเนาะเลอุทราเวดาตะตุลูรัชยาอกลออ่าเบสิกบ่เนาะอค่อเมยอ่าอปตองฝึกๆๆเลปิยอปดุลาอเลตนอเซลวิติธาเนาะเลดเวยอตาเปอบุนี่เนาะอ่าตะปาบาตะลูบาเวดารัชยาอตานเนี่ยปตองตุลูเมเวดาอ่าปิยอซะปรากูงิเนี่ยที่พํามาลูเวดารัชยาอกลอเนี่ยวีบลอนี้เนาะ เวิดาตามาโลเวดารัสเซียอักโลต้ก yeah ร <tak> ูลูรอบลอนี้น <crisis> <hot ço> <mel en it großes> ี่มีเวดาอัตามาโลตาเกโตผู้ผู้ก่อพูเนอะอัตาน่สาทอดลทอดิตซอรี่นะพวกรูเนอะมาโลเวดาลาทอดิทลามีตือเวด้าละลาโจทอเย็ดต่อนี่เนาะมาโลเวดามือตนนี่ตือเวด้าลมือเย็นนี่ต่เศกโตมือเคลอลุยนารีคอตุอลืออนารีลุยทคอเย็ดคอคือ น้องคอมเมอร์นี่ดําลูไวดาตันนี่นี่ตนฤตตะค้อตันนี่ตนฤตตะค้ออ่ามุตนี่ตุลือมุเย็นนี่เนี่ยอ๋อเออเอาเนี่ยสัตว์เข้ามาลูไวดาอีเอ่อเจรัสเซียโกลบา W กับยัดตัวว่าพ่อดํามีอยู่ตึกกันเมื่อแปลว่าเตเอาหือเอาไว้ดาตุลือรัสเซียก็นี่เนาะมีอตากับพวกที่จันเลยขอเลย วิบลนี <ım. S 2> ้ทางโอนี่กลุ่มคอนโดเวเดจิจัยอีอัตาพิญโยกวาจูหลตาเกตฟูลโลหรตาฟูลูเวเดรัสเซียโกรดตะบลใหญ่นี้อยู่กลุ่มเวเดจิจัยวัตถุประสงค์ของการเปิดสอนภาษารัสเซียเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเนาะฟูลโลเวเดรัสเซียโกรดตะบลใหญ่นี้อัตาพิญโยควาจูดีสุโดเจเวเดเนาะอับราบามุบ้าดาอาเบลูปปวัตติล่าพาเกเกเตเกตโตตัก เนาะเหลือกับตุลกข้อเชอไวดารัสเซียกว่าบ้านมุงบ้านดาติฟานรอบ้านาดูคกนาเลยเตวดาเพราะบริษัทจากรัสเซียกำลังจะเข้ามาเป็นผู้ลงทุนหล,ลักในโครงการท่าเรือน,น้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเมเ่เตวดารัสเซียอาเข้ามาหนีผ่าด,ดุแกแคบเบอ,อร์ลวดากรูจีอโอโอกับู่เวดาอาเดเว ปอกอาครีตินเนติโยดยมุอลววกวอออลออัวเวกัาลอชอเนาะเลออุเวดาเตเวชายฝั่งทะเลอ,อาดามันเลออาเวดาอาดามันอาพวเล่นนีโจโจอลอตาดดออยู่อัศวะเพตตันอยู่แคราเพทีคีแพร่ปุกวิ่นน้ำผู้ร้อนอาโจโจเวดาตักยานเซอร์ชิคิลโลเนาะจักรยัดเซอร์ชิคิโลดูหนุ่มบมากมมากว่าลาจีานี่ดู แต่ไม่หลายทีนี้ตรวจจิบาเนาะเอ่อตากัสโซนี่กวยกโดเวดาเทวดาพระปู่กุ๋ยลาเฟบรูอารีคิชิเดทโซนี่รัสเซียอะปดุเตรายโคเมดารัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจตามมาดุท่อมึกโลเวกวาอเวกลูคูอัมมีเวดาและแม็กซิมอะรีชินิโคฟเนาะกวยดาจิจานี่อ่าอเวดาเฮ ดไซทลเวดาเลิกกมาเวดามือกลัเวกวาลชอดอคัโซเนาะอคันโซนี่เดี๋วเอม่เวดาไปหยอเอาเป็นดแตะหกเนาะเอาเวด้าไซโทลกเวด้าเลิกกัเฮตุกทอเวด้ามือกลัวเวกวาลชอเพ็ดเวดเนาะวบลนี้เตเวดาเนื้อหาในบันทึกระบุว่าเลอะอัตมัโนมาค่ะเลอะไซโทลเวด้านี่กลัวเวดาจใจาี บริษัทจากรัสเซียจะเข้ามาลงทุนก่อสร้างโครงการพัฒนาขนาดใหญ่หลายประเภทภายในพื้นที่196ตารางกิโลเมตร,รหนอเตเวดันเลออาตามาน,นอกปุนี้รัสเซียาอาคอมนีกเกเฮสูท่อเวดาหนอ าตาทุ่งท่อผ่านดุโดครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ตาทุ่งท่อผ่านดุเลออาโอเวดาเอเรียตะกยาคุยชีคือกิโลเนาะอาปกตยยยิจยแลอาเอเรียอปูเราตะกยาคุยชีคือกิโลตารางกิโลเมตรนีไไ่ไม่ไม่ละ,ะไรคอนี้ตะกลาคีกะโทอาวิตาสุตตะกะโลคีกะลาคีกะโทเยก,ากายาไรผ่านเลนยเนี่ยไม่ไม่ละเอเค่อ,อนี้ลุยกะละ ขอ้กระโถลุยกะยาตะชีคุยเอคาอาึ้ว่เอาไว้ที่เราไมได้ตลอตาเลเลรัสชาหนออัป้าบ้ามูบ้านด,ดาสิฟ้า,าเกเฮสู้ท่อไว้ได้าอามุกกลักวเวกัวลอชอเลเดวเออปูอิน,นี้เมตาลอลุยกัละลาข้วกระโถกระต,ตืตอไม่ได้เลยเยกัะละเอขึ้นคอผ่าเลผาทโดเิไวดาเล อาเวด้าอ่าอืา้อก,วกวรวยควานรอชอเลดูเวอปุยนี้เทวได้กัดคู่ท่เวดาหนอท่าเรือน้ำลึกกบบอสเนทิโยวุยบรอนี่โรงผลิตไฟฟ้าตากระตีท่อเวด้าลอไม่รอและโรงกลั่นน้ำมันหนอตาพอสูอ่ลรอตาลัสโซนี่กว่าคูดถึงท่เวด้าเลย Hola ni Kevada tu atizu no ta ke to di se ta ke to ah gasolina ti ta pa eh aku ta ni ku tu ro siko vena ta pho ku a lota pe tu o no o basat na ki a we ni pe la pho ah ki chi se 2 February bas ha ke vena no pe la ma sa luis do pe a pu ku ni เพนีนตเวไดาหนอมีออนไลน์เอาเวดีเอาเวมีเวดา S A C หรอว่าป็นอสินนี้ยกุยเวด้าได้รับเชิญให้ไปเดินทางรัสเซียให้เดินทางไปรัสเซียเพนี่นี้มีออนไลน์ี่บาตดากเยมือแหรือเอาวกันเลยวเวดาเรือรัสเซียและได้พบกับประธานาธิบดีวลาดเมีร์ปูตินหนอเพนี่นี้เอาวที่หลวงวราตถานของรัสเซียอกวคโกปูตินวีบรอนีเทวไดา ที่หลัการวีรนี้จอไมโทดีอาเวม่เวดาเอสเอีไปย่อาตาัวเประูปปากระตุกตาเบอร์เอาเวป่าพารกโควิเดดาบากาดอ่าเมืองอะไรโดอปุตินอาจาที่เราเพลลามภาษาลุยโอยนี่เนาะเขตเศรษฐกิจพิเศษควายจะถูกใช้เป็นที่ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาด110เมกะวัตต์ที่เป็นความร่วมมือระหว,ว ENCE, ่างเมียนมาและรัสเซียเตเวดา project leka titha vaidha ko bosani thi yommi ri lommi ri ba me veta pre suron ni cancer dui tamalama kamma ke vaidha ta tetha kha no ta ta kha ni me vaidha lommi avi abha leka rudha vaidha nuclear a khya ba ke la ni takaya ta chi megawa me vaidha ta ma ta ku pa yod do russia ni lo hm a khom yo ta ta kha ni du โอลิเกอโอลีลวยลีปะยอลเททูลีกัลเวกัลเวฮูหลอเอออาโคตาดาวเวเนดือปะมิคิปะมีติปิตะตีละอาเอตากซองกะกวยดือเบเนลอบอเออกวยเวดาตุยเพนนี่เนบออาโคตะตอปุปูเวพูตีเนาะโปรเจกต์ตะคายดิดือเมเวดาเมออลายเนาะปะยอเนาะปะยอดอ รัสเซียอาจจพอด่กอยูอกัดดูโอทเวด้าตัวปรานี่โอ้ผูาราฮิตาดูนอมีตัวเลือกรัสเซียเวด้าเฮเบเลอรเวด้ามือกลัวเวกว่าเพตาลอเพนี่วิกตอนนี้ฮิตาโดนอฮิตาดดปูเวด้าสุกิลุยกว่าเลอา์อาคูเกเพตาลรอเพนี่ที่ดีผ่านนี้มิเลเชตูมิเลมมาวบาคืออโรเจกต์ใคร จะไยธาดูเธอกว่าแตลรัสเซียนี่มีกฎไปเลยอัตุเดียรตารือาจะไปยลเมียวอะไรก็้ไว้ด่าคุยเลกเกี่ยเช็ดทุจริตกว่าจะดุปูจริ่าจริต่แต่ละคันนี้ว่ากี่รู้บาเดีย์ลุลอเปโยอตาสิบวนมันเนประเทที่มาเล่ลบิลฟุกอคิยลมีบตตาจดุยตาสิบว เออนประเด็ปาชุมพ์เ่าสาน้ากี้เหมอตาตุตเกอาปตอนีก็เด้อจะชุมพ์ทักี้มื้อจะนีเนี้ยนถามีเกีาปภาาจันทร่าพนี้หรือปกบาียบาตเกลุยเต็มที่หรอนาะเอาเวกับมีไว้ได้เกเปลรปกติที่มาืเอ่อปกบบ้านอยู่เตีไว้ได้จันเลยพ่อหละนาะแนวปาท่าลุรู้หรอตมีเกลากีมอตาตุเกท่ดีเน้ยถนาอเอาเวนี้ม่ไว้ได้ อ่ปาปตอ่าปตบายุนามิปตาบายุหรือปตาบาทาฮีอักเกตเข้าบา้านนีอ่อ๋ออกูตะดตอนนี้ตะฉู่เลยตาเขละเขจอเนาะกันเหล่าปตพะทบพายุเก๋นอยู่ด้วยทางลำลึออกหมดเนาะมีเมตมต,ต,ตาตมิงตาตะลาในขอดตะปลาลอทุยลอยูอาปะทบพายุอยู่ดิบาอเาเสอตกขานีบาใบดาเฟซบุ๊กเ,ออเกลุยฮูเกอาเสอตกกะคา,ายนี่เนาะบอปะกะโชทเวมาเจอตะก,กูดีต่อดอ นอกจากเกลลุยอัตตาฮุตากเรเลดดวยฮอกกัวแพนี่นี่กัมมันนี่กูได้ลองก็หัวที่ธภัคแค่ละแค่จีเลือนะซีซีนี่ตะกีมัมลูโคดาลเล่เนมีพลานโนบะโปรปอร์เต้ปาเฮนโนโลเดบลอลีดูตรุเตร์บะนองตรุเตร์บะจะบ่ายอยู่เลยเพราะกบากคัลเปยอนเนบะดาลนบากคัลดอลเล่รัสเซียดอลตันคันนี่ตมีตักเกบะหลอมเมตาราลโลบีโลตุ้มอันนี่หรออะเว่ยเมเวนาแมเนเจอร์ออนไลน์อัตตาซอ หนอเลือกู้ไอ้ไว้ได้บ้านเปื่อยบ้าข้ารถตาดดอกไปโยเอาปาบังมุบาดาเลือกลุดกเวหอกบอติฐานี่บาตาสูลลัวและรัชยาโหลดีต่อเดเกเกตุตะกุตาดดอกรัชยาอปาบามุบาดาเลือกเกเกตีเข้าไปด้านลอมมี่อวิอับบาเลือกบาตาสุเวด้านนิวเคลียร์เทดเดเวหอกกบอนี้หรอปาพลาดที่ยาตะมูลกบติฐาเฉๆหลอตับลุ